ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ ช่องนิยายวายฟังฟินฟินครับ วันนี้นิยายวายเรื่อง ปราบพยศไอ้แป้ง กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เสนอเป็นบทที่สามสิบเจ็ดที่มีชื่อว่า ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ พาร์ทหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เหลืออีกแค่ไม่กี่ตอนก็จะจบแล้วนะครับสำหรับนิยายวายเรื่องนี้ครับ นี่แหละครับ คือสิ่งที่พี่แป้ง มันใฝ่ฝันหามาตลอดชีวิตของพี่มัน การได้สวีทหวานแหววกับแฟนของตัวเอง การได้พูดจาหวานหวานกับแฟนของตัวเอง การได้แทนตัวเองว่าหนูแป้ง หรืออะไรก็ช่าง ที่คู่รักคู่อื่นเขาทำกัน เพราะฉะนั้น ถ้าคุณทศกัณฐ์ ทิ้งพี่แป้งแล้วก็ ผมจะฆ่าเลขาของคุณ แล้วจากนั้น ก็ฆ่าคุณให้ตายไปเลย ไอ้ฝุ่น เบาได้เบา มึงเมามากแล้วนะ แน่นอนว่าการห้ามปรามคนเมา ที่กำลังขาดสติ มันย่อมไม่ได้ผล ไอ้ฝุ่นมันเมามาก จนพูดลิ้นพันกันไปหมด แถมมือไม้ก็ปัดป่ายให้วุ่นวายไปหมดเช่นกัน ไอ้แป้งก็ทั้งห้ามทั้งเขินจนหน้าแดงกล่ำ แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมหยุดพูด เอาแต่แสดงออกว่า ตัวมันนั้นเข้าอกเข้าใจลูกพี่ใหญ่ของตัวเองอยู่นั่น ฉันไม่เมาพี่ ฉันจะพูดกับคุณทศกัณฐ์ให้รู้เรื่อง จำไว้นะ ว่าผมจะตามไปฆ่าคุณถ้าคุณทิ้งพี่แป้ง ผมจะฆ่าเลขาของคุณก่อน จากนั้น ก็ค่อยฆ่าคุณ ไอ้ฝุ่นมันพูดอยู่ได้ซ้ำๆว่าจะฆ่าคุณอรันก่อนแล้วค่อยฆ่าเจ้านายของอีกฝ่าย จนอรันก็เริ่มขมวดคิ้วมุ่นด้วยความสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกับกูวะ แต่ก็ยังว่าแหละ เพราะคนพูดน้อยอย่างเขาก็ได้แต่เงียบและทำหน้านิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ฉันแนะนำให้นายฆ่าฉันก่อนได้เลย เพราะถ้านายคิดจะฆ่าเขาก่อน นายจะไม่มีวันได้ฆ่าฉัน จำไว้นะ เฮ้ย ไปกันใหญ่แล้ว นี่คุยอะไรกันเนี่ย อยู่ดีๆจะฆ่าจะแกล้งกันทำไมอ่ะ บ้าจริง และแล้วไอ้แป้งก็ได้แต่ปล่อยให้บทสนทนาบ้าบอนี้ดำเนินต่อไปอย่างช่วยไม่ได้ เพราะแม้แต่คนจริงจังอย่างทศกัณฐ์ก็ยังเข้าไปร่วมบทสนทนากับพวกเด็กๆของเขา จนบางคนก็นึกแปลกใจ ไอ้แป้งมองริมฝีปากหยักยกยิ้ม อีกทั้งยังมีบางครั้ง ที่เปล่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างนึกสงสัย ว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะ ถ้าอีกฝ่ายเบื่อเขาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ไอ้แป้งถึงได้ไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองให้หลุดออกจากคำถามที่ตั้งขึ้นมาถามตัวเองอยู่ได้ซ้ำๆซากๆ กับคำถามที่ว่า ถ้าเขาเบื่อเราล่ะ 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 แล้วถ้าเขาเบื่อเราล่ะ ถ้าเขาเบื่อเราล่ะ อยู่อย่างนั้น ถ้าเขาเบื่อแล้วล่ะ แป้ง ชิเอ๊ะ ถ้าเขาเบื่อแล้วล่ะ หืม เออ น่าอายชะมัด อีกฝ่ายเลยรู้จนได้ว่าไอ้แป้งกำลัง กังวลถึงแต่เรื่องนี้อยู่ เมื่อเจอกับสายตาคมกริบจดจ้องมองมา มันก็เลยได้แต่ก้มหน้างุด ลงมองแค่ปลายเท้าของตัวเอง แล้วเงียบกริบ ทศกัณฐ์ค่อยๆขยับตัวเข้าไปใกล้ ร่างบาง ที่กำลังนั่งก้มหน้าอยู่ เพราะมีนัดทานข้าวเที่ยงกัน เขาเลยถือโอกาสมารับอีกฝ่ายก่อนเวลา เพื่อจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานขึ้นอีกหน่อย มาถึงก็คิดจะแกล้งเข้าไปกระซิบใกล้ๆเผื่อจะได้หอมแก้มสักฟอดใหญ่ แต่ทว่า กลับมาได้ยินประโยคที่อีกฝ่ายเก็บซ่อนเอาไว้ในใจ หลุดออกมาจากปาก มันช่าง น่ากัด ให้ขาดเป็นสองท่อนซะจริงๆ นายนี่มัน ไม่เคยเชื่อใจคนอย่างฉันเลยสักนิด ทศกัณฐ์ แกมันไม่เคยมีใครรัก และคิดจะเชื่อคำพูดของแกเลยสักครั้ง แกมันไอ้คนสารเลว ไอ้คนไร้หัวใจ คุณกันครับ เออ แป้งขอโทษ ที่เอาแต่ไม่ไว้ใจคุณ แป้งก็แค่ เออ มันคุ้มค่ากันนัก ที่ทศกัณฐ์มาถึงก็ดึงดราม่าเล่นใหญ่ เขาเหลือบมองคนที่กำลัง สวมกอดเขา จากแผ่นหลังกว้าง จากทางด้านหลัง พร้อมกับจมดวงหน้าของอีกฝ่าย ลงมาอย่างสำนึกผิด พอสังเกตว่าไอ้แป้ง เริ่มหายใจแรง ทศกัณฐ์ถึงได้หันควับกลับคืนไป สวมกอดอีกฝ่าย ด้วยกล้ามแขนแกร่งแน่น เพราะกลัวว่า น้ำตาของลูกผู้ชาย จะไหลลงมา อาบสองแก้มซะก่อน แป้ง ฉันรู้ว่าแป้งกลัว และไม่อาจไว้ใจใครได้อีก ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใจของฉัน ที่มีต่อแป้งเถอะนะ ครับ แป้งตอบรับความจริงใจของทศกัณฐ์ ด้วยการสวมกอดร่างหนากลับคืนไปเช่นกัน ใบหน้าสวยซุกลงไปที่อกแกร่ง ซึมซับเอาความอบอุ่นที่มี ก่อนที่มัน จะเลือนลางจางหายไป ในที่สุดเสียงท้องร้องของไอ้แป้งก็ปลุกทั้งคู่ ให้ผละออกจากอ้อมกอดของกันและกันทันที หิวแล้วใช่ไหม อืม กินอะไรดี จองโต๊ะไว้แล้วไม่ใช่เหรอ รู้ได้ไงว่าฉันจอง เพราะผมเป็นแฟนคุณไง โด แป้งพูดจบก็หันหลังควับเดินตรงออกไปยังรถยนต์คันหรูทันที ที่เขารู้เพราะธรรมชาติของคนรวยมักทำกันแบบนี้ หนุ่มนักธุรกิจอย่างทศกัณฐ์จะไปไหนมาไหนต้องวางแผนล่วงหน้าเสมอ และคำตอบที่ว่า เพราะไอ้แป้งมีแฟนเป็นคนรวยอย่างเขา มันจึงไม่ผิดจากความจริงไปเลย แม้แต่นิดเดียว ร้านอาหารชื่อดังสุดหรู กับเสื้อช็อปเปื้อนคราบน้ำมันเครื่อง มันเป็นอะไรที่ไม่เข้ากันเลยสักนิด ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงอายจนอยากจะเอาหน้าแทรกแผ่นดินหนี แต่ทุกวันนี้เพราะคนตรงหน้าคอยสนับสนุน ในความเป็นตัวของตัวเองของเขา ถึงได้มีความมั่นใจขึ้นมาหลายเท่า ในระหว่างที่เลือกรายการอาหารในเมนู เขาจึงไม่ลืมที่จะหยิบเอากิ๊บติดผมรูปหัวใจสีชมพู ออกมาติดที่เส้นผมของตัวเอง เพื่อตอกย้ำความเป็นตัวของตัวเองให้สามีได้เห็น พร้อมกับอมยิ้มเขิน <laughs> น่ารักจัง เบาได้เบานะพ่อ ในเมื่อความน่ารักของนายยังไม่แผ่วเลย จะให้ฉันอดใจไหวไม่ชมได้ยังไง หา <laughs> ไอ้บ้าทศกัณฐ์เอ้ย <laughs> แน่นอนว่าความคลั่งรักในตัวของศรีภรรยา ไม่มีใครเกินคุณทศกัณฐ์ของเราไปได้แน่นอน เสียงหัวเราะของไอ้แป้ง มันก็ดังอยู่แหละ และก็ดังพอจะให้คนอื่นที่อยู่ในนี้ได้ยินกันทั่วหน้า แต่ใครมันจะสนใจใส่ใจจริงจังขนาดนั้นกันล่ะ ถ้าคนมันไม่ได้อิจฉา มันก็คงไม่หมั่นไส้มากมายเท่าไหร่นัก ห้าวแป้งอย่างกับพวกเจ๊โกหน้าปากซอย ยังจะกล้าเอากิ๊บติดผม ออกมาติดบนหัวอีก อย่าบอกนะว่าสุดหล่อที่นั่งอยู่ตรงหน้านั้นคือ ผัว นี่มันอะไรกันเนี่ย บังเอิญว่าคนฉลาดอย่างไอ้แป้ง วงเล็บแถมคิดมากอยู่แล้วเป็นทุนเดิม มันอ่านสายตาของพวกมนุษย์ขี้อิจฉาเหล่านั้นออก แต่ก็ได้รอยยิ้มและสายตาหวานซึ้งของคุณทศกัณฐ์นี่แหละ ส่งมาให้กำลังใจอยู่เสมอ มันถึงได้ตั้งคอตรงส่งยิ้มหวานให้สามีอยู่นี่ไง ใช้เวลาไปไม่นานกับมื้อเที่ยงของคนรัก และคนรักงานอย่างสองสามีภรรยาคู่นี้ กินอาหารอิ่มก็ทางใครทางมัน จนกว่าจะพบกันอีกครั้ง คือมื้อค่ำที่บ้านหลังใหญ่ มื้อค่ำเสร็จก็ต่อด้วยมื้อดึก เป็นของหวานช่ำๆ กินกันจนจุกถึงลิ้นปี่ ก่อนจะกอดกายกันฝันหวานจนถึงเช้า แล้วแยกย้ายกันอีกที เป็นแบบนี้อยู่ร่ำไป เผลอแป๊บเดียวผ่านมาสองปีแล้วเหรอเนี่ย บ้าจริง กับความสัมพันธ์แบบนี้ ไม่น่าเชื่อว่า คนอย่างคุณทศกัณฐ์จะเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด เคยคลั่งรักยังไงก็ยังคงคลั่งรักอย่างนั้น ไม่มีเปลี่ยน แต่ถ้าถามว่า เวลาสองปีมันพอไหมนะ สำหรับการใช้เวลาเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ใจคน คำตอบคือ ไม่รู้เหมือนกันโว้ย คุณแป้งครับ บลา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  และบลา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 ในขณะที่ไอ้แป้งกำลังมุดอยู่ใต้ท้องรถ วงเล็บเป็นธรรมดาของนายช่างใหญ่ที่ตั้งใจทำงาน สมคิดตรงเข้ามากระซิบกระซาบที่ข้างหูว่า บลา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  และบลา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  เฮ้ย และต่อด้วยประโยคสุดท้ายที่ว่า คุณอรัญบอกผมว่า ให้มาตามคุณแป้งไปห้ามเจ้านาย เดี๋ยวนี้เลยครับ ยิ่งพอได้ฟังถึงประโยคสุดท้ายแล้ว ไอ้แป้งถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ออกมาอีกครั้ง ก่อนจะดันตัวเองออกมาจากที่ทำอยู่ งานการก็ไม่ต้องทงต้องทำมันแล้ว ไม่ต้องเดาว่าเขาควรทำยังไง ทำได้แค่เพียงตามสมคิดไปที่อนันต์การไพศาลทรัพย์กรุ๊ปก็เท่านั้นเอง ว่าด้วยเรื่องความโหดเหี้ยมของสามีไอ้แป้ง นับวันยิ่งทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของธุรกิจ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด วงเล็บ ซึ่งมันก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากของผู้เป็นเจ้านาย อย่างเขานั่นแหละ เฮียกันเขาก็เลยหงุดหงิดง่าย เพราะไม่ค่อยได้ลงไม้ลงมือกับเมียสักเท่าไหร่ วงเล็บอีกที คือยิ่งงานยุ่งก็ยิ่งไม่ค่อยได้ปลดปล่อย ที่ที่จะสามารถระบายอารมณ์ที่ดีที่สุดได้ก็คือ ลูกน้องหรือไม่ก็ พวกศัตรูที่บังอาจมาระราน ก้าวก่ายธุรกิจ ผู้ต้องสงสัยถูกจับตัวได้เมื่อกลางวัน ยังไม่ทันได้สาวถึงตัวผู้บงการ ก็เกือบจะแดดิ้นสิ้นใจซะแล้ว เพราะคุณกันสอบสวนแบบไม่ยั้งมือเลยครับ แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน อยู่ในห้องลับครับ ทางนี้ครับคุณแป้ง แป้งเดินปรี่เข้าไปในห้องลับที่ว่าด้วยความไวแสง จิตใจของเขาร้อนดั่งไฟ นึกถึงแต่ใบหน้าโหดเหี้ยมของทศกัณฐ์แล้ว ก็ยิ่งอดเป็นห่วงไม่ได้ เร็วครับคุณแป้ง จะไม่ทันการนะครับ โถ่เว้ย ก็เร็วอยู่เนี่ย แป้งได้แต่บ่นอุบออกมาก็เท่านั้น จากนั้นก็ทั้งเดินทั้งวิ่งตามสมคิดไปติดๆ ไอ้ห้องลับที่ว่าก็อยู่ไกลซะเหลือเกิน ยิ่งเดินเร็วเท่าไหร่ ก็ไม่ถึงสักที ไอ้บ้านั่นก็เหลือเกิน เพิ่งออกปากชมอยู่แมบแมบว่าคนอย่างเขาเสมอต้นเสมอปลาย ในความคลั่งรักยิ่งกว่าใคร ไม่ทันไรก็ทำตัวเป็นผู้ร้ายฆ่าคนซะแล้ว นี่ไอ้ทศกัณฐ์จะทำอะไรก็ไว้หน้าเมียบ้าง กูยังไม่อยากเป็นม่ายผัวติดคุกนะเว้ย เอ้าอะไรอะให้อะไรวะ เอ้า Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะครับ เมียจ๋า และก็ แต่งงานกันนะ ฮะ นี่มัน อะไรกันวะ แล้วคนอย่างเขา จะพูดอะไรออกมาได้กันเล่า ได้แต่ยืนทำตัวแข็งทื่อ เป็นตอไม้ที่ตายแล้วอยู่กับที่ แม้แต่จะหายใจแรงยังไม่กล้าทำ เพราะกลัวว่า ถ้ามันเป็นแค่ความฝันแล้ว เขาจะตื่น เพราะตัวเองหายใจแรง มากเกินไปนะสิ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ สามสิบเจ็ด เป็นยังไงกันบ้างครับ สมกับการรอคอยหรือเปล่าครับ หวังว่านิยายวายของปริยวิทย์จะทำให้คุณผู้ฟังมีความสุขในการรับฟังนะครับ และก็หวังว่านิยายวายของปริยวิทย์จะทำให้วันหยุดของคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นวันหยุดที่ดีหรือถ้าใครทำงานก็ขอให้เป็นวันดีๆในทุกๆวันนะครับ เหลืออีกเพียงแค่สามบทเท่านั้น ก็จะจบแล้วนะครับ เหลือบทที่ สามสิบแปด บทที่ สามสิบเก้า แล้วก็บทที่ สี่สิบ นะครับ โปรดติดตามรับฟังได้ในวันถัดไปอีกสามตอนที่เหลือนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีนะครับ ปริยวิทย์รักคุณผู้ฟังทุกท่านครับ